มาเข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวตามชั้นของตัวเองนะครับ อ่าเดินเป็นระเบียบดีมากครับเดินเป็นระเบียบดีมาก
เขาตึง มองตรง ใครทำผิด
ธงชาติทั้งหกแถวตรง
เชิญ
เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหกแถวตรง เตรียมตัวแผ่เมตตาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อระลึกถึงพระคุณบิดามารดาและครูบาอาจารย์ทุกท่านปฏิบัติ
สองสามไว้ ปรบมือ